สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะมื้อนี้ครับ มีข่าวดีมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะพอดี มีเซียนท่านหนึ่งครับผมส่งแนวทางมาให้ปู สี่สิบ ครับ นี่ครับผม งวดที่แล้วเป็นข่าวว่าเขาหาเจ็ดเจ็ดหาครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผม เนปู
อันนี้อันนี้งวดของวันที่หนึ่งธันวา
ครับผม หนึ่งท่านว่า
แมน
ตัวใดเนี่ย
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าเลขออก เลขออก
เลขออกเก้าหนึ่งกับ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดอ๋อเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
แมน แมน
ครับผมหนึ่งธันวา
ตอนนี้งวดวัน
สิบหกธันวาปูบ่นี่
งวดวันที่สิบหกธันวา
ครับผม
เพิ่นเน้นหกเจ็ดแปด
สิบหกธันวาครับ
มาบนล่างหกเจ็ดแปดเพิ่นเลยจับคู่นี่
แต่ปูสิบหกธันวา
เจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
อ๋อเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง สิบหกธันวาครับผม เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
เพิ่นเน้นเจ็ดตัวเดียวงวดนี้ เพิ่นเลย วันที่สามสิบธันวา
ครับผม
สองสามสี่เด่นที่สาม
บนบ่ปูนี่
จักบนจักล่างบนมันเพิ่นเลยแยกเป็นบนมานี่
บน อ๋อเด่นเลขบน เลขล่างอ๋อ
แม่นเลขบนนี่หกสองแปดสาม
ครับ
ล่าง
ก็คือว่ามีแค่สองคู่ติปู
แม่นล่างก็
หกสองกับแปดสามเด้เนาะ
แม่น
นี่ครับ
มันเพิ่นเลยแยกเป็นล่างสองหกหกสองแล้วก็สามแปด
อ๋อก็คือว่าตัวเดียวกันนะปูเนาะ
แม่นตัวเดียวกันสองคู่
ง่ายๆครับผมแค่สองคู่เองหกสองสองหกกับสามแปดแปดสามครับ
อ่า วันนี้เพิ่นเลยส่งมาจั่งซี้อีก
ไอ้ปู
ตัวเลข นี่เพิ่นเลยส่งมาจั่งซี้
จังได้อีก
นี่ สองสามสี่คือเก่าเพิ่นได้เพิ่นได้แยก
อ๋อ เลขติดสองสามสี่
ประเภทคู่นี่
ครับผม
ล่างเพิ่นเลยเฮ็ดจั่งซี้
อ๋อก็มีแค่
หกสองสองหกจั่งซี้นะ
สองหกหกสองสองแปดแปดสองแล้วก็สามหกสามแปด
สามหก เพิ่นได้เน้นเพิ่นได้เน้นสองหกหกสองแล้วก็สามแปดอันที่เพิ่นเฮ็ดไว้น่ะ
เลขล่าง อ๋อมันเป็นที่ปูนี่
เออ
สามหกขึ้นนี่
นั่นละ
เน้นสามหกกับสองหกหกสองล่าง
เออเออ อันนี้
บนกับหกสอง หกสามแปดสองแปดสาม
หก อืม นี่ละ
อ๋อ ก็คือว่า หกสองหก หกสองหกสาม นี่มาปู
แมน
แล้วก็แปดสองแปดสามมีสี่คู่
แปดสอง แมน แมนเพิ่นเล่นเน้นจังซี่เด่น
ครับผม
หกสองหกสองหกสามแล้วก็แปดสามจังซี่ล่ะ
ครับผม
นี่ล่ะตัวที่เพิ่นขีดไปทางใต้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เพิ่นเน้นสองหกหกสองแล้วก็ สามหกเนาะ
ครับ
อันเต็มมันก็เป็น
เรียกปูเรียกเพิ่นเขาดีป่ะปูเรียกเพิ่นนะ
หนึ่งสองสามมีสามคู่หนึ่ง
นะปู
เนาะ
เรียกเพิ่นเขาดีป่ะ
ได้เห็นอยู่นี่แต่เพิ่นส่ง มันนี่มันเป็นสองงวดสามงวดแล้วนะ
สองสามงวดแล้ว
แม่น
อ๋อครับผม เก้าหนึ่งกับเขาเก้าหนึ่งงวดที่แล้วกับเขาเจ็ดห้าที่ปู
แม่นเลขเลขเลขติดเพิ่นนั่น
ครับ
มันเข้าล่างบนทั้งทุกทุกงวด
ทุกงวดเลยเลขติดเนี่ยเขาล่างบน
แม่น มันก็ออกเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
อ๋อครับผม
มันงวดที่ผ่านมามันก็ มันก็ออก
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
มันก็ห้าเจ็ดแปดห้า
อ๋อครับผม
นั่นน่ะเพิ่นก็มาจับเพิ่นเล่นเน้นเจ็ดนะ
ครับเงินเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด อีหยังเพิ่นน่ะเจ็ดห้าเจ็ด
ครับผม
สี่เจ็ดสามเจ็ดสองโอ้เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง
เพิ่นอยู่ไสปูบัดนี้ปู เพิ่นอยู่ไสครับบัดนี้บ้านม่วง
แม่นเพิ่นอยู่ตั้งวันม่วง
อำเภอบ้านม่วงครับผมเนาะจังหวัดสกลนครครับผม ใส่ปูมันคือยังมั่วมั่ว
เขียนปากกาแดง
แต่มึงไง
<laughs>
อ๋อมีแค่สี่คู่ที่ปู
แม่น
นี่ครับ
มันมีมันมีสามคู่แต่ว่าเพิ่นกลับ
สองหกหกสองแปดสองสองแปดแล้วก็สาม
ซื้อมันเลยคือ ครับ
สามหกกับแปดสาม
แม่น
เหล็กมีสี่คู่ปู
อันอันนี้มันก็มีอยู่จักคู่ตัวนี้
นี่ครับ รางมีอยู่แค่สามคู่ครับผม
แม่นหกสองหกสาม แปดสองแปดสามสี่คู่
ครับ สี่คู่
เพิ่นได้เน้น หกสองกับ แปดสามนี่ละ
อ๋อนี่ครับ
อันนี้บนบนหรือล่างบนเนาะ
บนครับผมปู
เลขบน นี่สองคู่อันนี้เพิ่น
เลขติดสองสามสี่ติปู
แม่น สามหก เป็นเลขสี่คู่เนาะ
เอาเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ
แม่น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 เขียนออก
นี่ครับตาไล่ครับผมเนาะ ตัวน้อยครับผม นี่ครับผมเนาะเดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเพราะว่า เพิ่นส่งมาให้ปูสี่ศูนย์ครับผม สองงวดแล้วงวดก่อนกับเขาเก้าหนึ่งครับผมเนาะเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดงวดที่แล้วก็ ห้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ดห้า
กับแปดห้าครับผมงวดนี้ครับผมเนาะลองเบิ่งครับผมเพิ่นอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงครับผม ตั้งชื่อไว้อย่างนอปู <laughs> เซียนมันม่วงครับผมเนาะ เอานี่นะครับผม เอาดีกว่าครับผม ออบ้านม่วงดีกว่า บ้านม่วงครับผมเนาะอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงครับผม จังหวัดสกลนครเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ บนครับ บน
เลขติดเพิ่นมี
บน
สามตัว
เลขติดบนล่างของปูนี่
แม่น
อ๋อเลขติด
มันมาบนล่างทุกงวด
ครับผมเดี๋ยวข้างล่างเลขติดบนมี สองหก หกสอง แล้วก็สองแปด แปดสอง แล้วก็สามหก นี่ครับแล้วก็สามแปด เน้นที่ สองหกหกสอง แล้วก็ สามหกครับ บน ส่วนล่างครับส่วนล่าง ส่วนล่าง มีอยู่สี่คู่ครับผมเนาะ หก สอง หก สาม แปด สอง แปด สามครับ เน้นที่ หกสอง หกสาม แปดสามครับ นี่ครับ ก็ชื่อว่า เลขนี่ครับสองหกหกสองเครือบนล่างครับผมเนาะมีแค่สามสี่คู่เองครับ นี่ครับหกสามสามหก แปดสามสามแปดนี่ครับ บนหลายคู่ครับผมเนาะ นี่ครับผม เลขไม่กี่คู่ครับผมเนาะแต่ว่ากลับไปกลับมาซื่อๆครับผมนี่ครับ เลขบนหลายตัว นี่ครับผมเนาะ เลขติดครับผมเลขติดเดินดีครับ สองสามสี่ครับ เลขติดสองสามสี่ครับ นี่ครับผมอบ้านม่วงครับผมเนาะหรือว่า เส้นบ้านม่วงครับผมอยู่อำเภอ บ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ
แต่ว่าเพิ่นเน้นที่สาม
เน้นสามเจปูเลขติดเน้นสามครับผมเนาะ
ก่อนเพิ่นเน้นที่เจ็ด
เลขติดเน้นที่สามครับ ลงวันที่ สามสิบ ทับหนึ่งสองทับ หกหกครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม เลขบุกี้คู่ครับผมเนาะแต่ว่านี่ครับ อย่างเช่นนี่ครับหกสองสองหกอันนี้ก็มี หกสองครับอันนี้ก็มีสามหกอันนี้ก็มีหกสามครับผมนี่ครับ นี่มีสามแปดครับมีแปดสามครับ ก็คือว่าง่ายๆครับผมเนาะ สองหกหกสอง สามหกหกสาม แปดสองสองแปดแล้วก็แปดสามสามแปดมีแค่สี่คู่ครับนี่ครับ กลับไปกลับมาเอาครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเด้อ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ เอากระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ